คุ้มค่าทุกนาทีที่ได้ดูแล้วก็ไม่เสียดายเวลาแม้แต่นาทีเดียวครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
มันได้อรรถรสอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเหมือนเอาภาพเหตุการณ์ชกจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเทปเก่าหรือการชกที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนลุ้นระทึกไม่สามารถที่จะเดาได้เลยว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
ได้รู้จักกับวงการมวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้รู้แบบถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเวลาคาร่าไปดูมวยอะเราก็จะได้เห็นแค่ในไฟท์เท่านั้น แต่อันเนี้ยคือเห็นแบบเบื้องหลังชีวิตก่อนขึ้นชกการซ้อมแล้วก็หลังชกแล้วก็ความเป็นมากว่าเขาจะมาอยู่ในจุดจุดเนี้ยค่ะ เราเซอร์ไพรส์มากๆ คือเราไม่คิดว่าแบบว่าจะดีขนาดเนี้ยค่ะ บางฉากคือแบบซึ้งมากๆแบบน้ำตาไหลเลยด้วยค่ะ
เรียวมากครบรสมีเศร้ามีตลกมีดราม่าคือครบครับ เปิดโลกของคนที่ชื่นชอบกีฬามากๆครับ สนุกครับห้ามพลาด ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
จริง ๆ ผมคิดว่ามัน real มาก ๆ เลยอะแต่ในในความ real เนี้ยมันก็มีมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันแบบควบคุมไม่ได้อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยมันมีความกลมกล่อมระหว่างความเป็นหนังอะแล้วก็ documentary ที่กำลังพอดี ไม่ได้แบบ documentary จ๋าแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นหนังที่แบบว่ามีการล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างเอาไว้อะกำลังดีเลยครับ
ผมชอบความเป็นมนุษย์อะความเป็นจริงของทุกคนอะเบื้องหลังของการต่อสู้ทุกคนอะมุมหนึ่งเขาเป็นนักสู้ที่ต้องต่อสู้บนเวที แต่อีกมุมหนึ่งเขามีชีวิตที่เขาต้องการครอบครัวมีมุมเล็ก ๆ ของเขาอะกว่าจะตัดต่อมาได้หนังเวอร์ชันนี้ได้ ผมว่าน่าจะต้องทำงานอย่างหนัก
ถ้าเกิดให้พูดแบบด้วยความสัตย์จริงคือเรื่องนี้ดีมากจริงๆ การร้อยเรื่องแล้วก็ footage รวมถึง sound ดีจริงๆดีดีอย่างเซอร์ไพรส์มากๆ มันร้อยเรียงมา craft มากพอ แล้วก็ดีพอที่เราจะดูแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงจบจนแบบไม่มีช่วงเบื่อแม้แต่ช็อตเดียวเลย เยี่ยมมากๆครับ คุ้มค่าทุกนาทีที่ได้ดูแล้วก็ไม่เสียดายเวลาแม้แต่นาทีเดียวครับ
Fifth Round สังเวียนมวยรอง วันนี้ในโรงภาพยนตร์